สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันอีกเช่นเคยนะผมก่อนจะไปรับชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยเลยกันนะครับ โอเคผมก็คลิปนี้นะครับจะมาทำการอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับการอัปเดตภาคใหม่เป็น eFootball สองพันยี่สิบสามเนี่ยทุกคนก็อยากมาที่รู้กันนะครับว่าตัวเกมนะผมจะมีการอัปเดตครั้งใหญ่ทุกคนเป็น สองพันยี่สิบสาม ในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้ทุกคนหรือว่าสัปดาห์ที่จะถึงนี้เลยนะครับก็ เราจะมาดูนะครับว่ามีอะไรเพิ่มมาใหม่กันบ้างนะครับผม
วันนี้ผมมีเพจเติมเกมมาแนะนำนั่นก็คือเพจของ Over Top Up นั่นเองนะครับบริการเติมเกมมากมายหลากหลายเกมนะครับผมราคาถูกปลอดภัยและรวดเร็วทันใจเลยทีเดียวนะครับสาย eFootball หรือ pes สองพันยี่สิบสอง ของเราก็มีนะครับราคาทองก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนอยากเติมราคาไหนอยากได้ทองเท่าไหร่ก็สามารถทักไปสอบถามพูดคุยได้ที่แฟนเพจ Over Top Up นะครับผมหรือจะเป็น ไลน์ at Over Top Up ได้เลยนะครับสนใจก็อย่าลืมตามไปนะครับ
ก็สำหรับหน้าจอก็คือประมาณนี้ควรจะเป็นโทนสีม่วงอะไรประมาณนี้ครับอันนี้ก็คือคร่าวๆก่อนนะผมยังไม่แน่นอนนะครับมาดูในส่วนของ Ambassador ทุกคนหรือว่านักเตะที่เป็น Ambassador ของตัวเกมนะผมก็ปกติจะมีแค่ สามสี่ คนอะไรประมาณนี้คนมีทาเคฟุสะคุโบะนะครับผมเนย์มาร์นะครับผมแล้วก็เลโอเนลเมสซี่นะครับผมแล้วก็ในภาพนี้นะครับเพิ่มมาอีกสองคนนะผมนั่นก็คือบรูโน่เฟอร์นันเดสกับเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับทุกคนก็เพิ่มเข้ามาใหม่เป็นห้าคนตามนี้เลยนะครับ และในรูปแบบของการ์ดอันนี้ก็คือการ์ดตำนานการ์ดใหม่นะผมเรียกว่า Epic Legendary นั่นเองนะครับก็คือรูปแบบการ์ดใหม่ของตำนานนะผมที่จะมาใน eFootball สองพันยี่สิบสามนี่นะครับ ก็น่าจะมีตัวโหดๆมากมายเลยนะผมอันนี้ก็เป็นสองคนจากสองทีมจากลิขสิทธิ์ใหม่ทุกคนนั่นก็คืออินเตอร์มิลานและก็ เอ ซี มิลานนั่นเองนะครับก็เจอกันแน่นอนใน eFootball สองพันยี่สิบสามเลยทุกคนแล้วก็อันนี้นะครับเป็นส่วนของไฮไลท์ของฟีเจอร์นะทุกคนประมาณนี้เลยนะครับมีบรูโน่เฟอร์นันเดสนะผมกับเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นั่นเองนะครับ ก็สำหรับบรูโน่เฟอร์นันเดสกับเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ทุกคนเป็นสอง Ambassador ใหม่ทุกคนก็คาดว่าอาจจะมีแพ็คของ Premium Ambassador แบบนี้นั่นเองนะทุกคนก็คล้ายๆกับของเลโอเนลเมสซี่และก็เนย์มาร์นี่นะครับถ้ามาก็อาจจะเป็นประมาณนี้เลยคนสำหรับอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์และก็บรูโน่เฟอร์นันเดสนั่นเองนะครับ ประมาณนี้เลยคนสำหรับสอง Ambassador ใหม่นั่นเองนะครับทุกคน แล้วก็สำหรับลิขสิทธิ์ทีมใหม่คนประมาณนี้เลยผมมี เอ ซี มิลานนะผมแล้วก็อินเตอร์มิลานนะครับแล้วก็ ทีมจาก ลีกนอกอีกมากมายเลยผมประมาณนี้เลยนะครับสำหรับลิขสิทธิ์ทีมใหม่ใน eFootball สองพันยี่สิบสามนี่นะครับ โอเคก็ตามนี้ครับทุกคนสำหรับการเปลี่ยนแปลงและก็การเพิ่มเข้ามาใหม่แบบคร่าวๆนะครับผมก็ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวจะมาทำการอัปเดตให้ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยเลยนะครับแล้วก็ใครสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาทำการอัปเดตให้อีกเช่นเคยนะครับโอเคประมาณนี้เลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
วันนี้ผมมีเพจเติมเกมมาแนะนำนั่นก็คือเพจของ Over Top Up นั่นเองนะครับบริการเติมเกมมากมายหลากหลายเกมนะครับผมราคาถูกปลอดภัยและรวดเร็วทันใจเลยทีเดียวนะครับสาย eFootball หรือ pes สองพันยี่สิบสอง ของเราก็มีนะครับราคาทองก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนอยากเติมราคาไหนอยากได้ทองเท่าไหร่ก็สามารถทักไปสอบถามพูดคุยได้ที่แฟนเพจ Over Top Up นะครับผมหรือจะเป็น ไลน์ at Over Top Up ได้เลยนะครับสนใจก็อย่าลืมตามไปนะครับ
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain.